สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยอยู่กับผมแมนหมูสนามเช่นเคยนะครับสำหรับฟุตบอลหนึ่งคู่สไตล์หมูสนามวันนี้ไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับผมคู่ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับสถิติ head to head ของคู่นี้นะครับสองนัดหลังสุดที่พวกเขาเจอกันนะเสมอกันไปสองประตูต่อสองทั้งสองนัดนะครับมันมีสถิติที่น่าสนใจนะครับเจอกันเมื่อไหร่ใส่กันยับคู่นี้โยกบนเต็มเวลาได้ด้วยนะครับ ฟอร์มนัดล่าสุดนะครับของทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับนัดล่าสุดพวกเขานะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเอเวอร์เบิร์กมาสามประตูต่อศูนย์ ฟอร์มห้านัดหลังสุดต้องบอกได้เลยว่ายังไม่แพ้ให้กับใครนะครับส่วนผลงานในบ้านการันตีครับผมห้านัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสี่เกมนะครับเกมในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านม้าขาวสตุ๊ตการ์ตนะครับซึ่งสตุ๊ตการ์ตเนี่ยนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะทางด้านยูเวนตุสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกของทางด้านอ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ส่วนผลงานในลีกนะครับเล่นในบ้านนะครับเอาชนะทางด้าน โฮสไตน์คีนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และเล่นในบอลถ้วยนะครับเอาชนะทางด้านไกเซอร์สลาเทนมาสองประตูต่อหนึ่ง สามนัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะรวดทั้งสามนัดนะครับแต่ทว่านะครับเกมเยือนของพวกเขาก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับห้านัดหลังสุดนะครับแพ้ไปถึงสองเกมชนะสองนะครับเสมอหนึ่งนะครับดังนั้นวันนี้นะครับไปเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งเล่นแข็งแกร่งในบ้านเชื่อได้เลยว่าจะต้านทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่อยู่อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ให้เพื่อนเลือกเชียร์ไปทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้เลยนะครับลงเล่นแปดนัดในบุนเดสลีกาเยอรมันพวกเขาชนะไปทั้งหมดสี่เกมเสมอสามนะครับแพ้หนึ่งนะครับทำไปแล้วยี่สิบประตูมีสิบห้าคะแนนถ้ายังอยากอยู่ในโซนลุ้นแชมป์นะวันนี้สามแต้มสำหรับสำคัญสำหรับเขามากนะครับผม ฟันธงครับผมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเน้นได้